ป้านะ
ฮะ
ป้านะมันแกะไม่ได้
ป้าป้านานาแกะไม่ได้เหรอ มานี่พ่อแกะให้
โอเคป้านานะ
ขนมอะไรเนี่ย
ขนมไป
ไข่
ขนมไข่
ให้คุณแม่แกะให้ดิ
แม่แกะให้หน่อย
<laughs>
เฮ้ย
หนูทำดิพ่อไม่ได้ทำ ให้แม่แกะให้ดิ
แม่ ว้าว
<laughs>
ลองหาพ่อหาแม่เหรอ
ร้องหาพ่อหาแม่เหรอ
นี่
เอา มันคืออะไรอ่ะ เอาประกอบประกอบ
ประกอบอะไรอ่ะ
เอากินช้อนอยู่ไหน
พ่อทำไมช้อนมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอาก็ช้อนไว้ตักกิน
เดี๋ยวเล่นของเล่นก่อน
กิน เล่นของเล่น เล่นของเล่นด้วย ตักกิน โอ้
เหมือนเรือเลยอ่ะ
<laughs> มันเรือเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอของเล่นนี่นะ
เออของเล่นประกอบก่อนลูก
โอเคพ่อ
เออประกอบเอง
ให้พระราชา
แหวน อ่ะสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับผม มื้อนี้ <coughs> อิหยังแม่
มันสิไอ
มื้อนี้แพรวาสิแกงเห็ดขอน เห็ดขอนครับผมต้มน้ำยานางไว้แล้วมื้อนี้ตาหน่อยบ่ได้เอาบ่ทันเดือดจ้อย
เอาลงเลย
ติน้ำยานางครับผม
เห็ดกับตะไคร้
เห็ดกับตะไคร้ เห็ดขอนเห็ดขอน บักอือลงเลย ใส่พร้อมผักติ้วพร้อมพี่น้องผักติ้ว
เพิ่มรสชาติเนาะ
เพิ่มรสชาติความเปรี้ยว เห็ดนี่ครับ มันสุกยากเนาะกับ บักอือ ผักติ้วผักอีตู่ผักปังครับผม แกงเห็ด
ใส่ไปโลด
โอ้ย
อย่าไปเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเอา บักอืออยู่อันนั้นก็มี อยู่ในตู้เย็นก็มีเด้
มันแข็ง
เอาใส่บักพริกลงไปพี่น้องบักพริกแค่ว่าโขกแล้ว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่พี่สู่น้องกินก็นะ บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยัง งานหมดแล้วพี่น้อง
ว้าว
สิได้ไป ล่ำขอเขาอยู่
ขอเขามากินบ่
แม่
อันนี้อีหยังนี่ โอ้ ต้มยำ คือหมุนจังซี่ล่ะ แค่ว่าตักน้ำสดกินจนเมิดแต่ไหนเอา
อุ่น
ฮะ
อุ่นอุ่น เท่านั้นละ ไปกิน
ต้มยำขาหมู สดโกโก้ครับผม เอาคือบ่หาฝามาปิดแน่ที่รัก เดี๋ยว ให้แพรวาแกง แซ่บๆพี่น้องจะมาเมืองน้ำกัน
ไข่
อู้ประกอบได้ด้วยเหรอ อู้เก่งแท้วะ
กันคือ
ประกอบเป็นเฉย เอา กินกิน ซื้อเขาได้
เดี๋ยว
จานหนึ่งพุ่นนี่พี่น้อง
จ่ายสอง
จานสอง แซ่บบ่ แซ่บเยอะบ่ยาก
พ่อเบิ่ง ไปแล้ว
เบิ่งหยัง น้ำบ่ทันได้อาบอยู่คือตื่นขึ้น
ห้องให้
ห้องไห้เฮ็ดหยัง
ห้องให้ออกไปหาแม่บี
ห้องไห้อยากไปหาแม่บี แม่บีตัวบ่ กินเร็วๆกินดีๆ
แม่บีอ้วน
แม่บีอ้วนนี่ล่ะ บีอ้วนบ่ บีอ้วนชวนไปไส
บีบี
บีบี้ ชวนจะตัวจะไปเซเว่นดิ
ค่อยมีห้องให้อยากไปเซเว่น
ห้องไห้ไปเซเว่น
ค่อยห้องอยากบ่ได้ไปเซเว่น
เออ
ไปหาพ่อหาแม่ ถ่ายอะไรวะ
ฮะ
ถ่ายอะไรวะ
โอ้ยเว้าม่วนๆเนี่ย เขากำลังสิขึ้นพี่น้อง กำลังแตกหน่อ กำลังสีเขียวโอ้ย
ทำไมเสีย
ฮะ
มันเสีย
บ่แม่นที่รัก
อีหยังคัน
มันว่าหยังคะท่าน
เพิ่นว่าหยัง
เอ้ยเจ้าดี
ฮะ
เอ้ยเจ้าดี
เอิ้นเกาหลี มาปรุงรสเลยพี่น้อง อู้น้ำยานาง แกงเห็ดเขาบ่ใส่ข้าวเบียร์บ่แม่
บ่จ้ะ ใส่หน่อไม้ใส่หยังจังใส่
ติ
แกงก็เห็ดบ่ต้องใส่
แกงเห็ดกิน ซดน้ำร้อนๆ
นัว จักหน่อย เอารสดีก่อนจักหน่อย
ใส่รสฮอดรสดีพุ่นบ่
ใส่พอมีรสชาติ
ติ
แก๊สย้ำแห้งกับแห้งแห้งดิ เดี๋ยวปุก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 ถ่ายบักอื้อมันสุก ชิมมือก่อน ใส่ผักติ้วกันด้วยจ้าพี่น้องจ้า เพิ่มรสชาติ สมๆจักหน่อย
ถ้าเราบ่มีผักติ้วเราก็ใส่ผัก บักขามพี่น้อง ถ้าเรามีผักติ้วเราก็ใส่นี่ ผักติ้วหรือบ่ทันสุก
เดี๋ยวบ่ทันสุก เดี๋ยวไปใส่ผักปังกับผักอีตู้ผักอีตู้ข่อยอันเอาไว้ในตู้เย็นแล้วมันดับ
ตู
ตู้เย็นข่อยมันเย็นโพด
คือบ่ปรับลง
เฮ็ดบ่เป็น
เอ้าก็ปรับลงมันมีหม้องปรับอยู่
ติ
หม้องกลางๆนั่นแหม โอ้หอม
พี่น้องว่าคือใส่แต่ชุดเก่าแต่ข่อยซักแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องข่อยก็เลยใส่อีกมื้อนี้มันใส่ดี เออเดือดบุกๆเลย มา
อิหยัง
อิหยังเลย
ตำโต๊ะบ่ ตำโต๊ะบ่ ฮะตำขอบโต๊ะบ่
จับเบิ่งหมึก
ฮะ
จับเบิ่งหมึกอือก่อน
สุกแล้วบ่
ไม่ตำโต๊ะ
ตำหยัง โอ้ตำอันนี้
ยังบ่สุกจักหน่อย
ตำอีหยังอีหล่ะตำอีหยังเมื่อกี้ โอ้ตำนั่นก็เออ
ตำนี่
โอ้บ่แม่นตำนี่ตำนี่ กิน
ให้จะเข้าไปมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันของกินนั่นน่ะ
แต่เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ห้ามเด็ก3 ขวบกิน นี่4 ขวบแล้วกินได้
เนเน่กี่ขวบแล้วคะ โอ้โห
2อย่างเดียว เนเน่วันนี้
อ้าวเมื่อกี้น่ะเมื่อคืนน่ะหนูมีเพื่อนมาใหม่ด้วย
เหรอ
ใช่
วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนคะ
วันเสาร์คุณครูวันหยุดคุณครูไปประชุม
คุณครูไปประชุม
ไปประชุมที่ไหน
ที่ร้อยเอ็ด
ที่ร้อยเอ็ดโอ้
คุณครูบอกหนูเหรอ ฮะ คุณครูบอกว่าไงคะ
แม่ครูบอกเหรอ
แม่ครูบอกว่าไงบอกแม่จ๋าสิ
คุณครูจะไปประชุม คุณครูจะไปประชุมอยู่บ้านกับแม่
โอ้ คุณครูจะไปประชุม
เลยให้อยู่บ้านกับแม่
วันนี้ให้อยู่บ้านกับแม่ กินคำใหญ่ๆดิลูก เออ
ถ้าพอมาสุกแล้ว
โอ้
ใส่ผักปังก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันฮ้อนนี่เนี่ย
มันฮ้อนมันฮ้อนถอย
โอ้ยมันเต้นอีหยัง โอ้เอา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 
เฮ็ดดีๆ
เอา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  เอา เป็นการที่ทำกับข้าวสนุกมากว้าย
ไปไปกินข้าวนำกัน
ปวด โอ้อย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่า
ไม่ถูกแทงบ่
เออมันสิแห้ง
จ้ะ
ไม่ใช่เน่าบ่
บ่เน่าดอก ครับผมใส่ผักปังใส่ผักอีตูลงไปแล้ว
ไปด้วย
แกงเห็ด ขอนขาวแซ่บๆพี่น้อง
กินนำกันจ้า
ครับ